เฮ้ยอย่าพึ่งหืมหืมหืมอุ้ยแต่ถึกมากทุกคนไป เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มตะคุบหน่อยตะคุบคิงหายไปเลย The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire ที่สำคัญคือรับเติมเงิน เจ็ด บาทในราคาถูกมากๆ สะดวกรวดเร็วไม่มี refund แน่นอน เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเจ็ดบาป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 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เลย ผมก็จะไปรีวิวตัวละครตัวนี้นะครับ ก็มีผู้ชมทางบ้านส่งรหัสมาให้พี่รีวิวนะฮะทุกคน วันนี้พี่ก็เลยได้มีโอกาสมาเล่นตัวน้องเดียเน่เฟสตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งโอ้โห กว่าน้องจะมีตัวเฟสนี่คือมันนานมากอะทุกคนมันแบบมันเกือบโอ้โห นี่สองปีกว่าแล้วนะเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีนี่สองปีกว่าแล้วนะฮะเพราะว่า global เพิ่งครบรอบไปเมื่อสองปีเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ว่าเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยคือเปิดมาก่อน global นะครับ ก็หลายแล้วนะคือสองปีกว่าๆแล้วนะครับเพิ่งมามีตัวเฟส <laughs> ชาวบ้านชาวเมืองชาวแก๊งเจ็ดบาปเขามีตัวเฟสกันไปแบบว่า <laughs> ออก gen สอง gen สามกันแล้วแล้วยิ่งหัวโจกเมเลียวดัสนี่คือออก gen สอง gen สามมาเพียบเลยนะครับเดียเน่เพิ่งออกนะฮะก็ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วนะ patch นี้เดียเน่เขาก็ได้มีตัวเฟสเป็นของเขาสักทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill แล้วก็ไปดู base stat พื้นฐานของตัวน้องกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปพูดถึงข้อมูลกันด้วยว่าเออตัวน้องเนี่ยมันเก่งทางด้านไหนนะครับแล้วก็เป็นสายอะไรเล่นทีมอะไรนะครับแล้วก็ใส่ของยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับมาเราก็ไปดู skill กันฮะ น้องดีอันเน่นะครับเป็นเดียเน่เฟสตัวแรกของ gen เลย เป็นสาย taunt สายแท้งแล้วก็เป็นสายกึ่ง damage ด้วยแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นสายแท้งยืนรับตีนให้เพื่อนนั่นแหละ skill ของเดียเน่เนี่ยจะเหมือนกับของโกเทอร์เฟสเลย skill หนึ่งเนี่ยก็คือตีไปตีเดี่ยวนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ขั้นแรกแต่ว่าขั้นสามเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์จะเหมือนกันทั้งสามขั้นนะเราพูดถึงขั้นสุดท้ายกันดีกว่า ก็ตีไปแต่ว่าถ้าเดียเน่ตัวนี้มีเกจ ulti สี่ลูกขึ้นไปก็จะลดเกจ ulti ของอีกฝ่ายหนึ่งลูกแล้วก็ถ้ายิ่งเดียเน่ตัวนี้มีเกจ ulti มากเท่าไหร่ ต่อหนึ่งลูกนะครับจะเพิ่ม damage ของ skill เนี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สร้าง ถ้า ulti มีห้าลูกก็ก็แรงอ่ะก็โดนไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ <laughs> เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะถือว่าเบิ่มๆเลยนี่คือ skill แรกนะฮะเหมือนของเกาเทอร์เขียวแหละเอฟเฟกต์เดียวกันเลยเปลี่ยนแค่คนใช้แล้วก็ art skill สองเนี่ยเป็น skill taunt นะครับเป็น skill stand นะที่ขั้นแรกเนี่ยจะอยู่ที่สอง turn นะครับ stand แต่ว่าขั้นสามเนี่ยจะอยู่ที่สาม turn เลย ตัวของเดียเน่จะตั้ง taunt สาม turn นะครับที่ขั้นสามพร้อมกับ taunt อีกฝ่ายก็คือยั่วยุอีกฝ่ายให้มาตีตัวน้องแต่ว่าตัวน้องเนี่ยจะเพิ่ม stat ที่เกี่ยวข้องกับเลือดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้นสามก็นี่แหละผมจึงบอกไงว่าตัวน้องเป็นสายแบบเรียกตีนได้ดีมาก เปิด skill สองไปก็ taunt ยับยับให้ฝ่ายตีมา แถมแบบเพิ่มเลือดให้กับตัวเองได้ด้วยนะเป็น stat ที่เกี่ยวกับเลือดอย่างต่ำเนี่ยคือสอง turn เลย stat ที่เกี่ยวกับเลือดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็มีเลือดนะฮะ เอส พี เป็น stat หลักแล้วก็มี Life Steal นะครับก็คือดูดเลือด Regen นะครับก็คือ Regen เลือดตอนช่วงเริ่ม turn ก็มี สาม ค่านี้ ก็เป็น basic stat ที่เกี่ยวข้องกับ เอช พี เรามาดูที่ ulti กันนะฮะ ulti เนี่ยคือจะทำ damage แบบหมู่เลย สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีเอฟเฟกต์ยับยั้งด้วยเอฟเฟกต์ยับยั้งเนี่ยคืออะไรนะครับเอฟเฟกต์ยับยั้งก็คือสำหรับทุก effect stand หรือว่า buff stand ของตัวน้องต่อหนึ่ง buff เนี่ยที่เป็น buff สีเหลืองนะจะเพิ่ม damage ที่สร้างไปนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง buff แล้วก็จะ heal เลือดทั้งทีมไปด้วยเลยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่สร้าง ไอ้ขั้นแรกเนี่ยไอ้ขั้นหนึ่งเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเท่าไหร่คือเอฟเฟกต์มัน heal เลือดก็ไม่ค่อยแรงนะส่วนเรื่องของ damage ผมก็ว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกเนี่ยอันนี้คือแรงแหละแต่ว่าขั้นหนึ่งผมว่าไม่เท่าไหร่นะฮะส่วนของ ulti แล้วยิ่งถ้า level max เนี่ย ulti level max อันเนี้ย พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ heal เลือดทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่สร้างพร้อมกับ ไอความแรงที่อยู่บนหัวที่เป็น stand เนี่ยจะเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับต่อหนึ่ง buff แน่นอนว่าเอาคนไหนจะงงว่าเฮ้ย ไอ skill stand skill เหลืองเนี่ยมันก็มี buff เดียวไม่ใช่เหรอจานไม่ใช่นะฮะที่เป็น buff stand เนี่ยคือสาม buff เลย ก็เพิ่มไปอ่ะ buff ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มไปก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแรงมากนะฮะ ulti ulti ตันนี่คือระเบิดสนามได้เลยอ่ะ แล้วก็แน่นอนว่าตัว key หลักของน้องคนนี้จะเก่งไม่เก่งเนี่ยอยู่ที่ passive เลยไอ้ passive ของ Queen Diane ตัวนี้นะฮะพันธมิตรหรือว่าฝ่ายเราได้รับ damage นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับน้อง สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือโดนห้าครั้ง แล้วก็ถ้าเมื่อตัวน้องเสีย เอช พี หรือว่าเสียเลือดไป จากความแรงของ skill หรือว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดนะครับรวมถึงพวก dot เลือดด้วย จะสะสม เอช พี ที่เสียไปเนี่ยสูงถึง ห้าแสน หน่วยเลย ห้าแสน หน่วยเลยนะครับก็คือเลือดไม่อันนี้คือนับรวมตอน heal ด้วยนะถ้า heal ขึ้นมาก็ไออันเก่าที่แบบเสียไป สองแสน หรือว่าเสียไป หนึ่งแสน อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่นับถ้า heal ขึ้นมาแล้วคือ heal ขึ้นมาไอส่วนนั้นก็ stack ไปเรื่อยๆจนครบ ห้าแสน เนี่ยเมื่อใช้ทักษะหรือว่าใช้ skill โจมตีเนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดสะสมก็คือของ ห้าแสน หรือว่าถ้าเป็น สองแสน แบบเก็บได้ สองแสน ก็ของ สองแสน คือว่าน้องเนี่ยเป็นทั้ง damage แล้วก็เป็นทั้งแบบเป็นทั้งตัว taunt ได้อะในตัวเลยอะแต่ถ้าถามว่าแรงไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ไปลองเล่นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยว่ามันแรงจริงหรือเปล่าไอสะสม stack ตรงเนี้ยจาก passive เนี่ยแต่ว่าที่ดีไปกว่านี้เนี่ยก็คือเอฟเฟกต์สุดท้ายของนางนะครับเมื่อตัวน้องใช้ตั้งท่านะฮะหรือว่า skill stand skill สองเพื่อนทั้งทีมจะได้รับความเสียหายลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือนอกจากไอ skill เนี้ยแม่งจะถึกแล้วนะฮะ ยังทำให้ damage ที่โดนจากอีกฝ่ายเนี่ยลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนี้คือทั้งทีมนะพันธมิตรด้วยนะครับเป็น passive ที่ค่อนข้างยาวคือยาวมาก <laughs> ผมไม่เคยเห็น passive ไหนยาวไปกว่านี้อีกแล้วนะครับในเกมอันนี้คือ passive ยาวสุดแล้วมั้ง ที่ผมเคยอ่านมานะ นะฮะเนี่ยดูดิ โคตรยาวนะฮะ แต่ก็เป็น passive ที่ดีอะนะ ถ้ายิ่งมีแบบโดน damage เยอะ มันก็จะสะสม stack ไปเรื่อยๆ ถ้าครบ ห้าแสนเนี่ยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน เลย แต่แน่นอนแหละว่าตัวน้องหลักๆเลยเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่ damage หลัก คือในทีมมันต้องมี damage หลักอยู่แล้วหนึ่งตัว ถ้าตัวน้องเป็น damage หลักผมว่าไม่น่าจะ work คือถามว่าแรงไหมแรงจริง แต่ผมว่าน่าจะเป็นตัว Taunt น่ะดีกว่า เรามาดู base stat ของตัวน้องกันบ้าง ผมค่อนข้างว้าวนะ ตอนไปอ่าน base stat ของน้องครั้งแรกเนี่ยคือว้าวเลยว่าเฮ้ย นี่เดียเน่จริงๆเหรอครับ อ่ะ เราไปดูกันนะฮะ base stat ของ Queen Diane ตัวนี้เลย พลังโจมตีเนี่ยคือต่ำมาก หนึ่งร้อยสามสิบสอง นี่คือแบบต่ำกว่าตัวละคร เอส อาร์ บางตัวอีกอะหรือว่าต่ำกว่าตัวละคร เอส อาร์ ที่แบบไม่ใช่ตัว face บางตัวอีก แต่ว่าป้องกันเนี่ยจะเริ่มขึ้นมาแล้วก็คือ สี่สิบหก นะครับของเกม ก็ยังแบบเป็น base stat ที่ยังถือว่าต่ำอยู่นะ ถ้าเทียบกับตัว face หลายๆตัวที่ผ่านมา แต่นี่เลยทุกคนเลือดเนี่ย เลือดของตัวน้องเนี่ยอยู่ที่ สาม ของเกม เยอะจัดๆเลยนะฮะ เยอะมาก แต่ว่าพลังต่อสู้ของตัวน้องถ้าใส่สุดจะเต็มหรือว่าอัพของให้มันสุดแล้วจริงๆ ที่เลเวล เก้าสิบ แล้วก็ หก ดาวม่วง ทุกอย่างตันแล้วเนี่ยที่เป็นแบบที่เราทำได้นะ ไม่รวมกับอุปกรณ์นะ ไม่รวมกับอุปกรณ์นะ หมายถึงแบบตัดที่ทำได้เนี่ย เก้าสิบ หก ดาวม่วง base พลังต่อสู้ของตัวน้องจะอยู่ที่หนึ่งของเกมเลยนะครับ ในตอนนี้ ถือว่าเป็น Queen Diane ที่คือเหนือความคาดหมายมาก เรื่องของพลังต่อสู้นี่แหละ <laughs> ถ้าใส่น้องไปเนี่ยมีโอกาสเปิดก่อนแน่นอนนะครับ ถ้ารวมตัว face นะ ผมถือว่าโคตรดี
Yeah, boy.
อ่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใส่กันบ้างนะ อุปกรณ์ที่ใส่เนี่ย อ่ะ คือน้องคนนี้ก็ใส่ถูกแล้วนะครับ เจ้าของ ไอ ดี ใส่ถูกแล้ว ก็คือเป็นเลือดแล้วก็ป้องกันนะครับ นี่คือสองเซตที่ต้องใส่ หรือว่าอีกเซตนึงเนี่ยคือป้องกันล้วน แต่ผมคิดว่าเลือดกับป้องกันเนี่ยดีกว่า อันนี้คือเซต basic ที่แบบต้องใส่เลยคือเลือดป้องกัน นอกจากเราจะได้พลังต่อสู้แล้ว เรายังได้ในส่วนของ combo จาก passive ที่แบบเน้น เอช พี ด้วย รวมถึงมีความถึกด้วย เพราะว่าเดียเน่เนี่ยมันต้องเปิด taunt บ่อยๆ ก็ยืนให้นานที่สุดในสนามอ่ะ ก็เลยต้องใส่พวกเลือดแล้วก็ของป้องกันดีกว่า ส่วนออฟรองก็เป็นออฟหลักเลยนะครับ เหมือนกับออฟหลักเลย ข้างบนข้างล่างตรงกลางนะครับ ใส่เหมือนกันหมด
Okay.
อ่ะนะครับ มา เรามาพูดถึงจุดเด่นของตัวนี้นะครับ ตัวเดียเน่ตัวเนี้ยถ้าผมพูดจริงๆเลยนะ มันก็คือตัวตัวในทีมสาย taunt นะครับ ทีมทรามิเอลเนี่ยคือต้องคู่กัน เป็นไปได้นี่คือ passive ช่องสี่ต้องเป็นเอทรอซ่า แต่ด้วยที่รหัสเนี้ยคือไม่มีเอทรอซ่าที่มันมันเก้าสิบไง ก็เลยไม่เป็นไรนะครับ เราใช้เป็น damage ตัวอื่นก็ได้นะฮะมาแทน แต่หลักๆ ถ้าจะเอา safe จริงๆเนี่ย ก็ใส่เป็นเอทรอซ่าแล้วก็เอาทราเมลไป damage ตัวน้องตัวนี้ก็เป็นตัว sup ไป จะดีกว่า แต่ทราเมลต้อง ulti ตันนะ จะเบิ่มมาก เพราะว่าทราเมลเนี่ยมันก็มี stand ที่ลด damage ให้กับทีมได้ ตัวน้องมันก็มีลด damage ให้กับทีมได้เหมือนกัน นะครับมาเลย combo ก็ได้ไงสองตัวเนี้ยด้านของการลง PVP เนี่ยผมให้เลย Triple S คือดีมากนะครับเป็นตัวทีมสาย Taunt ทีมสายแท้งหรือว่าทีมสาย stand ที่ดีมากแต่ว่าเรื่องของการลงดันเนี่ยจะลงดันได้คือ Boss กระต่ายลงดันได้ลง Boss กระต่ายได้ตัวนี้แล้วก็เอาไปลง Boss กวางได้ที่เป็นกวางตัวใหม่นะแต่ในคลิปนี้ผมคงลงให้ดูไม่ได้อะเพราะว่าของยังไม่ถึงนะฮะก็ต้องไปรอ ไอ ดี ในเซิร์ฟเอเชียมันจะเข้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดแล้วก็เดี๋ยวจะไปลง Boss กวางให้ดูส่วนตัวช่องที่สี่เนี่ยถามว่าใส่น้องเป็นช่องที่สี่ได้ไหม ผมอาจจะไม่แนะนำให้ใส่น้องเป็นช่องที่สี่ควรใส่น้องเป็นสามตัวหลักตอนเริ่มมากกว่าโอเคนี่ก็คือเดียเน่นะครับตัวเฟส ลงดันได้โอเคลงดันได้ดีอยู่แต่ไม่ได้ดีมากแต่หน้าที่หลักของตัวน้องก็คือการลง PVP นะครับเป็น Triple S เลยเกรดนะส่วนเรื่องของคะแนนเนี่ยผมไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้แล้วกันขอไปเล่นขอไปลองเล่นดูก่อนถ้ามันไม่ work เนี่ยก็คงจะให้ตามตามเนื้อผ้านะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยลองเล่นเหมือนกันนี่คือ first play ครั้งแรกที่ผมเล่นพร้อมกับคนดูตอนนี้เลยส่วนทีมที่ผมจัดเนี่ยผมจัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีมของเดียเน่ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมกันนะครับทุกคนก็เป็นทีมนี้เลยนะครับคือหลักๆเนี่ยคือเป็นสายแบบสายเคาน์เตอร์มากกว่าคือยอมโดน damage แบบเบิ่มๆแบบโดนที่หน้าหรือว่าโดนที่ตัวเนี่ยคือหนักๆไว้ก่อนพร้อมกับรอเคาน์เตอร์กลับตัวที่เรามีคิงเนี่ยเป็นตัวสร้างโล่ด้วยเผื่อ play safe เผื่อแบบบางแมตช์นี่เจอพวกป๋าเฉอะวันหรือว่าเป็นพวกเคียวก็มีคิงเนี่ยแหละคอย save ได้ ไอทราเมลก็แน่นอนว่า combo คู่กับเดียเน่นะครับ combo สาย stand เหมือนกันไอทราเมลก็ลด damage ให้กับทีมบวกกับ ulti เนี่ยก็แรงตามป้องกันนะนะแล้วก็เดียเน่ตัวนี้ก็แน่นอนว่าเป็นตัว taunt นะครับแล้วก็เป็นกึ่ง damage ได้ด้วยส่วนป๋าเฉอะวันเนี่ยคือตำแหน่งเนี้ยที่จริงต้องเป็นเอทลอซ่าเขียวแต่คือในรหัสน้องเขาก็ไม่ได้ปั้นขึ้นมาไงก็เลยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรใช้ป๋าเฉอะวันแทนได้นะครับเป็น damage อีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้าไปได้พลังต่อสู้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วน rank ของ PVP ก็อยู่ที่แชมเปี้ยนห้ามาทุกคนเดี๋ยวเราไปลงให้ดูนะครับสัก สองสาม ตาแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปให้ฟังว่ามัน work ไหมตัวน้องตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมตาแรกของเราในคลิปนี้ เราจะมาเจอกับทีมอะไรนะครับตาแรก นี่ไงเจอทีม meta อีกแล้วคือวันๆเจอแต่ทีม meta ว่ะ คือเดียเน่อุตส่าห์ออกตัวเฟสมาแล้วเอ็งก็ไม่เล่นกันเออแล้วก็ลืมบอกว่า passive ของเดียเน่เนี่ย เป็น passive buff เทาด้วยนะครับ passive buff เทานี่เลย รวมถึงเพิ่ม stack ด้วยก็เป็น passive buff เทาเหมือนกันนะถือว่าเป็นอะไรที่งานดีมากดีที่สุดแล้วไปครับผมแล้วก็ขอเปิดโล่หน่อยละกันนะสักนิดหนึ่ง ตั้ง taunt มานะฮะแล้วก็ไปปาด ขอปาดทักทายหน่อยหนึ่งที โอเค มาแล้วดู แล้วคือหมุนแบบหมุนแบบมีเสียงออกมาด้วยนะหมุนฟึบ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 เลย โอ้โห อีกฝ่ายคือรำคาญออกเกมอะ <laughs> รำคาญแบบว่าเสียงดังเกินหมุนเนี่ย เฮ้ยอย่าพึ่งหืมหืมหืมอุ้ยแต่ถึกมากทุกคน คืออีกฝ่ายก็ตีไม่เข้าแล้วก็ buff เทาเห็นปะบนหัว buff เทานะฮะ แต่ว่าถึกมากนะครับแล้วก็ taunt ถึงสอง turn ด้วยนานมากนะ เห็นอย่างนี้นี่คือ taunt นานเหมือนกันนะ เออนะฮะ อ่ะตั้ง stand ไป ไปปาดปาดไม่เข้าอยู่แล้วแหละเพราะว่าผมจะเอาแบบใช้ skill เฉยๆนะ อย่างเงี้ยตีไม่เข้าหรอกเพราะว่าติดโล่ของอลิซาเบธนางฟ้านะครับ มาดิครับผม พร้อมบวกผมพร้อมบวกแล้วคือหมุนหมุนติ้วติ้ว หมุนติ้วติ้ว <laughs> อย่างเท่อะครับ มา หมุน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 ตีเข้าหรือเปล่า ตีเข้าหรือเปล่าโอล่า โอล่ามาว่ะเมลิโอดัสว่ะ stun ว่ะถอนตั้งท่าด้วย คือหมอนี่ <laughs> หมอนี่ บังอาจมากมาถอนตั้งท่าพี่ได้ไงเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะ มาปาดปืด ปาดปืดไงเล่ารู้จักปาดปืดของคิงปะ นี่นี่ไงล่ะ นี่ไงเรา อย่ามา stun เดียนเน่พี่แล้วดู buff เทาบนหัวดิโคตรเยอะเลยเต็มไปหมด <laughs> ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัดกันนะฮะเขารวมเกรด ulti ของทั้งสองตัวมาเลยว่ะ แต่เรามีลดเกรดของทรามิเอลอยู่นะ อาตีมาที่ทรามิเอลครับผมหนึ่งที ยังไงครับ stun เลยนะ stun เลยนะ โดน stun ก็ได้อย่างนี้คือหยาบโลนแต่ว่า ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะฮะ เราเปิด taunt ไปนะครับแล้วก็ใช้เดียนเน่เนี่ยต่อยไป น่าจะตายอยู่ปะ แล้วก็ ulti ไปเลยนะครับของคิงในตำยานเอ้าเดี๋ยวก่อนลืมว่าคิงมาลบ ลบ debuff ได้นี่หว่า <laughs> ผมก็ลืม skill ของไอ้คิงไปเฉย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่มาดิครับ ดูได้อยู่นะ คิง ulti เท่าไหร่อ่ะรหัสของเขาเนี่ย <laughs> รหัสของน้องคนนี้คิง ulti เท่าไหร่นะทำไมมันแรงจังวะ ulti น่าจะไม่ใช่หนึ่งอ่ะดูจากทรงแล้วใช่ปะผมก็ไม่ได้ดูด้วย ulti เท่าไหร่แต่ที่รู้ว่าอีกฝ่ายตีไม่เข้าอ่ะ เอาดิ มาดิครับทีมผมถึกมากๆทีมผมถึกมากๆผมบอกแล้วทีมผมถึกมากๆจอกเกราะสามเท่าโอล่ามาแล้วครับหนึ่งทีแล้วก็ ulti มาใช่ไหม แต่ ulti มาใช่ไหมมันจะเข้าหรือเปล่าเนี่ยผมอยากรู้หรือเกินเนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่ามันไม่เข้าอยู่แล้วไง คือเขาลบ buff นะแต่ว่าทีมผมไม่มี buff นะครับเป็นสายแบบ buff เทา เป็นสาย buff เทาก็คือ buff โกงมากโคตรดีงานโคตรดี ulti ไปเลยนะครับทรามิเอลนะแล้วก็เปิด taunt มานะฮะ จริงๆคือเล่นเกต ulti ของเดียเน่มาก็ได้นะเนี่ยเล่นเกต ulti อย่างงี้มาก็ได้นะครับแต่ว่า เอาไหมเอาดีกว่าเอาดีกว่าอยากจะลองไง คนมันอยากจะลองอ่ะ ฮึบโชจักกันแล้วขาวๆไปหนึ่งทีโดนไปดีป่านี่คือหงายหลังแล้วก็ตั้ง Taunt มานะฮะ Heavy Metal ไม่ใช่ <laughs> คนละท่าอันนี้คือ Hammer Spin เรียบร้อยตาแรกก็ชนะไปแบบใสๆ ไอ้ดัตเขาเนี่ยผมว่า ulti ไม่ใช่หนึ่งนะครับเมื่อกี้แรงมากนะขนาดแบบผมเปิด Taunt น่ะหรือว่าเปิดแบบ buff ของเดียเน่ยังโดนแรงเลยนะฮะแต่ก็แน่นอนว่าทีมเราถึกไงมันเลยไม่ตายนะครับตาเมื่อกี้นะ อ่ะมาตาที่สอง มาฮะ เป็นทีมของคิงโอเค พลังต่อสู้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน มาครับผมผมชอบตรงเอ้าเดี๋ยวผมจะบอกผมชอบตรงที่ Taunt ของเดียเน่เนี่ยมีสอง turn เขากดออกไปเฉยเลยใจเย็น <laughs> ใจเย็นนะครับมาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่เอาตาใหม่ ตาเมื่อกี้ไม่นับ <laughs> อะไรครับเนี่ยออกเกมเฉย มานะครับผมตาที่สามตาเมื่อกี้ไม่นับนะฮะตาเมื่อกี้นี่คือ <laughs> ออกเกมหนีเฉย โอ้ตาที่สามเป็นทีมเมตาอีกแล้วแล้วก็เกือบโดนเปิดก่อนด้วยจานหมี จานหมีเกือบโดนเปิดก่อนนะจานแต่ยังก่อนเราเปิดก่อนเขาเราได้เปรียบ เราจะสร้างโล่มานะฮะแล้วก็นี่เลยตั้ง Taunt มา ขำๆ ตั้ง Taunt ขำๆหนึ่งทีไงแล้ว มาครับผมปาดหน่อยสิ นี่ไงปาดหน่อยแล้วก็ตั้ง Taunt มาขำๆไงขำๆหมุนติ้วติ้วไงเจอ Hammer Spin ติ้วติ้วอ่ะเพื่อนรำคาญหรือเปล่าถ้ารำคาญก็ออกเกมได้ <laughs> มารำคาญไหมเราเฮ้ยปาดมาด้วยว่ะปาดมาด้วยแต่ว่าปาดไม่เข้าแล้ว <laughs> ติดไอ้โล่ด้วยแล้วก็ติดไอ้เดียเน่ด้วย <laughs> ปาดไม่เข้าแล้วดูปาดไม่เข้าโล่ ตั้งโล่โคตรเบาอ่ะเดี๋ยวดูนะผมจะปาดแบบว่าหายไปเลยโอ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมเขาไม่ใช้เจาะเกราะมาก่อนล่ะถ้าเจาะเกราะมาก่อนเนี่ยมันจะสลายโล่ของคิงได้นะเพื่อนรู้หรือเปล่าเนี่ย ปาดไปเลยนี่ไงเห็นปะปาดแป๊บเดียวนี่คือหายไปแล้วโล่ แล้วก็ทุบหน่อยทุบทุบ <laughs> เจอความถึกของทีมผมเข้าไปอ่ะตีไม่เข้าเลย <laughs> อีกฝ่ายตีเดี่ยวมาก็ไม่ได้ด้วยนะครับตีเดี่ยวมาติดเดียเน่นะ คือยังไงเนี่ยก็ตีไม่เข้านะฮะ อีโก้ด้วยว่ะขั้นสองนะครับนี่คือโชว์มือแบบขาวๆอันขาวๆเรียบร้อยตีไม่เข้า วาเลโนตีมาที่ดีอันเน่ยังก่อนตีไม่เข้าหรอกเพื่อนตีไม่เข้าหรอก ตีไม่เข้าหรอกโอล่า เนี่ย ยังก่อนไงผมจะไม่ใช้ ulti ของคิงแล้วกันนะผมอยากเล่นน้องดีอันเน่น่ะผมเลยไม่ใช้ ulti ของคิงนะเพื่อนแล้วก็ตีไปครับผม นี่ไง ไป เบิ้มเบิ้ม เบิ้มเบิ้มตะคุบหน่อยตะคุบคิงหายไปเลยเพราะว่าถ้าใช้ ulti ของคิงเนี่ยผมเกรงว่าอีกฝ่ายจะหายทั้งทีม ผมเลยยังก่อนผมจะไม่ใช้ ulti ของคิง ถือว่าเป็นการต่อให้นี่ไงล่ะตีไม่เข้าแล้วนะดัตนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งสิดัตถ้าดัตตีอย่างนี้มันก็ตีไม่เข้าดิเพื่อน ดูดู ตีไม่เข้า ulti ของเดียเน่มาเกินสี่ลูกแล้วแล้วก็ลดเกณฑ์ ulti ได้ถึงสองตัวแบบเบิ่มๆลดทราวเมลไปก่อนไม่เอาดีกว่า stand มาแล้วก็นี่ไปนะครับแล้วก็อีกใบนึงเนี่ยลดไปที่ป่านะ มา เปิดมาก่อน stand หนึ่ง turn แล้วก็ไป Crazy Crush หนูยโคตรแรงอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งเป็นไงจะตายไงเพื่อนจะตาย ulti ผมมาแล้วนะฮะ แต่ว่าผมไม่มี buff ของเดียเน่แล้วนะตาต่อไปเนี่ย เพราะว่าการ์ด stand ไม่ออก ตีมาที่ดีอันเน่ว่ะป๋ายิ่งตีมาเท่าไหร่เนี่ย damage ของ ulti ก็จะแรงมากขึ้นจาก passive ตีมาตีมาเรายอมให้ตีบวกกับโล่ของคิงไปอีกไปแรงกว่าเดิม มา แล้วผมคิดว่าน่าจะจบแล้วนะอีกฝ่าย ไปปาดไปแล้วก็มา ลาก่อนนะ สึนามิ นี่ไงแล้ว โอ้โห จะตายป่านี่คือหายไปเลย แต่ว่าเมอร์ลินติด passive นะครับเลยไม่ตายนะ แล้วก็แล้วก็ เหลือเมอร์ลินโลลีตัวเดียวอาการไม่ดี อาการไม่ดีเลยอย่างนี้อ่ะ เขาเล่นผิดนะที่จริงอ่ะคือน่าจะใช้ดัตโจมตีมาก่อนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าดัตโจมตีมาเนี่ยเราก็ผมว่าน่าจะถึกพอที่แบบ จะกดอีกฝ่ายได้นะ มาลาก่อนแล้วกันตานี้ จี จี นะตาที่สองโอเคเรียบร้อย เมอร์ลินบอกอู้ ตัวแตก นี่ห้าบาท มาอีกสักตาแล้วกันตาที่สี่ เป็นทีมอลิซาเบธอีกแล้วเจอกับอลิซาเบธนางฟ้าอีกแล้ว มันมีมันมีถอน stand นะดิอลิซาเบธนางฟ้า ลองดูได้ ลองดูต้องเล่นแบบ play safe จริงๆนะเจอทีมเนี้ยอย่างนั้นนี่งานหยาบแน่นอน
Okay.
อ่ะไปครับผมเปิดโล่ไปก่อนตีแบบสร้าง damage ไปก่อนนี่ไงล่ะ ตอนนี้ก็คือเราแบบ ขอกด damage ไปก่อนนะฮะ เราปล่อยให้อลิซาเบธยืนนานในสนามไม่ได้เพราะว่าจะโดนถอน stand ซึ่งมันเป็นข้อที่หยาบมาก <laughs> ถ้ามันได้ถอน stand เมื่อไหร่นี่ อุตส่าห์ stand มาถึงสอง turn นี่คือโดนคือมัน taunt ด้วยไงนะครับเดียเน่มัน taunt ไปด้วยก็เลยโดนง่ายๆเลยฮะ เขาก็สามารถเล็งเป้าแบบเบิ่มๆได้เลยอะ โอเคโยโยหนึ่งใบ รวมการ์ดเดียเน่มาต่อเราเล่นแบบ safe safe เลยเดี๋ยวก่อนนะ รวมมาเดียเน่เนี่ยรวมมา เปิด stand ไป แล้วก็ใช้คิง คิงไม่น่าจะเข้าแล้ว เล่นเกณฑ์ ulti มาดีกว่าต่อให้ต่อให้โดนลดเกณฑ์ ulti ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ได้มาหนึ่งลูก เออมาดิครับ ยังไงอะครับดัดมืด เปิดโล่มาอีกแล้วเปิดโล่เก่งโคตร เปิดโล่โคตรเก่ง ตีมาที่เดียเน่ว่ะแต่ว่ายังนะยังนะเพื่อนยังนะ เจาะเกราะโอล่าสามเท่าก็ยังเหมือนกัน มาครับผมแล้วก็ตีไปก่อนนะฮะ อ่ะตีไปอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็เดียเน่นะฟาดไป มาหมุนติ้วติ้ว โอเค อีกใบ ไป นี่โอ้โหครึ่งหลอดแรงมากครึ่งหลอดนะโดนไปครึ่งหลอดเบิ่มเบิ่ม ulti ผมมาแล้วทุกคนรวมเกตมาเลยว่ะ stun มาชัวร์ดูทรงแล้วมาทรงนี้ stun มาชัวร์โย่แล้วก็ stun มาใช่ไหม หรือเปล่าอ่ะ stun มาโอเค เป็นข้อเสียจริงๆนะเนี่ยโดน stun ของอลิซาเบธนางฟ้าเป็นข้อเสียมากนะ คือต้องมีตัวที่มันแก้ทางอ่ะอย่างเช่นเอสลอซ่ามายืนอย่างนั้นเล่นไม่ได้นะ คือต้องมีนะครับตัวแบบพวกถอน debuff อ่ะนะอ่ะตีไป ขำขำ ขำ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  นี่แล้วอีกที ปาดโอเคแล้วก็อีกทีหนึ่ง อีโคเจสติโฟ เจสติโฟโอเค มาเขาต้องสร้างโล่อะ ตึงหรือเปล่าจานไม่ไหวบอกไหว ulti มาชัวร์หนึ่งใบ แล้วก็ยังไงฮะ อ่า ulti มา โดสเต โดสเต ยังก่อนยังก่อนเจาะเกราะสามเท่าโอล่ามาแล้วครับผมหนึ่งที ตีที่คิงโอ้โหคิง คิงนี่เลือดไหลเป็นน้ำเลยน้ำยังแบบยังเชี่ยวกว่าอืมแย่แล้วอย่างนี้คือ ulti แค่หนึ่งผมว่าไม่น่าจะตายรวมถึงผมน่าจะตายด้วย นะฮะดูจากทรงแล้ว คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเจออลิซาเบธนะถ้าไม่มีเอสรอซ่าเนี่ยลองดูไหมล่ะ ลองกดดูไหมล่ะ คือผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้แล้วตานี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะฮะ ผมเอาเน้น damage นะแต่ถ้ามี stand อยู่มันก็จะมี damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อือหือเข้าไหมเนี่ย ulti ไปสิ สึนามิไงเล่าโอ้โหไม่ตายว่ะเรียบร้อย ลาก่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวน้องเดียเน่เนี่ย เป็นตัวที่ตีแรงเออเป็นตัวที่ตีแรงถ้ายิ่งโดน damage เท่าไหร่ก็จะตีแรงมากขึ้นเท่านั้นถ้าเกิดรหัสของน้องเขาเนี่ยมีพวกอะไรนะพวกแฟชั่นทั้งดาบหรือว่าทั้งส่วนแบบต่างๆอย่างเช่นส่วนหัวที่เพิ่มเลือดอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเก่งมากนะครับตัวเดียเน่ตัวนี้นะแต่ติดที่ว่าน้องเขาไม่ได้แบบไม่ได้ซื้อแฟชั่นไว้นะครับก็เลยมีแค่ แฟชั่นที่มันเริ่มต้น ซึ่งถามว่าถึกไหมก็ไม่ถึก แล้วคืออีกอย่างเนี่ยคือไม่ได้ปั้นตัวเอทอรอซ่าไว้ด้วย เพราะว่าถ้าปั้นตัวเอทอรอซ่าไว้เนี่ยเอามาซับในช่องที่สี่เนี่ยผมคิดว่าเออมันจะได้ยืนนานๆไงนะฮะโอเคไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเราได้เห็นข้อเสียของเดียเน่ตัวนี้ไปแล้วนะครับถ้าเจออลิซาเบธนางฟ้า อ่ะนะครับมาเรามาสรุปคะแนนกันดีกว่าว่าจารย์หมีจะให้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้ ผมขอให้สักสักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันสักเจ็ดเต็มสิบหนึ่งเลยที่ให้คะแนนประมาณเนี้ยเพราะว่าเพราะว่าต้องเป็นทีมเฉพาะเท่านั้นเป็นทีมสาย stand แล้วก็ในทีมคือต้องมีเอทอรอซ่าไว้เป็นตัว save ในช่องที่สี่ด้วยเพื่อเอา passive การ debuff อย่างนั้นนี่โดนตีแตกแบบโดนแบบ <laughs> โดนถอน stand รัวๆเลยนะฮะไม่มี passive การ debuff นะถ้าเจอพวกเอมิเลียหรือว่าเจอพวกอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบมันแช่แข็งได้อะหรือว่าโดน stun ได้อย่างเงี้ยเดียเน่ก็เป็น ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ stand นี่คือหายไปเลย นะเลยต้องมีเอทอรอซ่าไว้เพื่อกันในส่วนนี้ด้วยนะครับในส่วนของแช่แข็ง แล้วก็ stun นะส่วนเรื่องของ damage ตัวน้องเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดถือว่าแรงนะครับแรงมากถ้า skill สักขั้นสามอย่างเงี้ยขั้นสองขั้นสามเนี่ยไอ้ skill แรกอะแล้วยิ่งแบบตัวน้องมีเกณฑ์ ulti เต็มอย่างนี้ รวมถึงโดน damage แบบเยอะๆมาแล้วเนี่ยจาก skill stand หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมันโดน damage ได้อะผมว่านะกด skill หนึ่งไปอะขั้นสามอะเผลอๆนี่ดัดมืดทีเดียวตายเลยนะฮะถ้ามีของด้วยนะถ้ามีพวกแฟชั่นดาบมีพวกแฟชั่นอะไรเงี้ย โดนทีเดียวตายเลยนะฮะเป็นตัวที่แรงนะครับแรงแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไม ทำไมโมเดลมันตัวเท่าบันอย่างนั้นแหละจานแสดงว่าแสดงว่าใส่ชุดของเมอร์ลินอยู่ไงเลยย่อขยายกลับมาแบบตัวเล็ก นะนี่คือช่วยเต็มที่แล้วนะโอเคทุกคนวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบตัวนี้นะครับหรือว่าชอบเดียเน่น้องคนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนหรือเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม